เสื้อชมพูวันนี้เห็นตั้งแต่งานวันที่ 8 ที่ผ่านมา ไม่รู้คนที่ไปซักกันบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้ซักเลย
น่ารักมากเห็นเขาติดแฮชแท็กกันด้วย แฮชแท็กว่าอะไรนะฮะ พลังเลยนะฮะ
พลังสีชมพูเหรอ
พลังพิงค์
พลังพิงค์
อ้าวไม่ได้นัดกันแล้ว บางคนบอกพลังชมพูบางคนพลังพิงค์
เตรียมอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่พวกเราหัวใจเดียวกันใช่ไหมฮะ น่ารักเสมอไม่ว่าไปใกล้ไกลแค่ไหนไปหมดนะล่าสุดไปแสดงลิเกที่อุทัยธานีไกลมากแล้วฝนฟ้าตกแบบเยอะอะไรแน่ แม่นวลบอกประทับใจมากคนอื่นประทับใจไหมฮะ เนาะแม่เนาะสนุกสนานฝนฟ้าตกโอ้โหเกือบเล่นไม่ได้แต่ก็พยายามที่จะได้แสดงให้ทุกคนได้ดูสำหรับคนที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะครับส่งกำลังใจมาก็พอแล้วเดี๋ยวเราไว้เล่นใกล้ๆนะฮะก็มาเป็นกำลังใจให้กันเช่นวันนี้นะฮะได้มาร้องเพลงที่เดอะมอลล์บางแควันนี้ก็ถือว่าแฟนคลับหนาแน่นขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้กันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ร้องเพลงกันแบบจัดเต็มไปเลย7เพลงเลยนะฮะมอบให้ทุกท่านวันนี้